สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนจะพามาชม บ้านพักนะคะ จะมารีวิวบ้านพักให้ดูนะคะว่า อยู่กันยังไงนะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูบ้านนะคะ นี่จะเป็น ตึกห้องพักของพวกเรานะคะ จะมีคนงานไทยอยู่ทั้งหมด2ครอบครัวนะคะ พวกเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ข้างบนจะเป็น คนงานฝรั่งนะคะ ครอบครัว มีลูกเล็กด้วยนะคะ เขาจะให้เช่านะคะ จะแบ่งเป็น6ห้องนะคะ ข้างล่าง ข้างบน แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นฝรั่งเช่าอยู่นะคะซึ่งเป็นคุณลุงใจดีของพวกเราคนหนึ่งนะคะ ที่เช่าห้องตรงข้ามกับพวกเรานะคะ เมตตาพวกเราพาไปกิน ข้าวไป ข้างนอกไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ ที่เห็นกันบ่อยๆในคลิปวิดีโอของแอนนะคะ ก็จะเช่าอยู่ที่นี่เหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ข้างนอกบ้าน ตอนนี้ก็ ประมาณ8 โมงเช้านะคะ อากาศก็จะเย็นๆประมาณ 25 องศานะคะ ช่วงนี้ เฉลี่ยตอนเช้าก็ประมาณ 7-8 องศานะคะ รู้สึกได้ 8 องศา อาทิตย์นี้มีฝน อาทิตย์นี้มีฝนทั้งอาทิตย์นะคะ ถึงวันพุธหน้าเลยนะคะ ที่แอนดูพยากรณ์พรุ่งนี้ก็จะมีฝนนะคะ หน้าหนาวก็จะมีฝนมาพร้อมๆกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศข้างนอก เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในบ้านนะคะ จะมารีวิวให้ฟังให้ดูว่า1 ปีที่พวกเรามาถึงที่นี่อยู่กันยังไงนะคะ พรุ่งนี้ก็จะครบปีแล้วที่พวกเรามาทำงานที่โปรตุเกสนะคะ 29 ตุลาคม ค่ะ เปิดบ้านให้ดูกันเลย อยู่กันแบบนี้นะคะ 2ครอบครัว 2คู่ผัวเมียนะคะ เราก็จะอยู่กันแบบ ง่ายๆนะคะ มีอะไรดัดแปลงได้ก็ดัดแปลง ให้ง่ายต่อ การทำงานของพวกเรานะคะ วันนี้พวกเราไม่ได้ทำงานค่ะ วันนี้เถ้าแก่สั่งหยุดงานถึงวันจันทร์หน้าเลยนะคะ งานไม่ค่อยมี เนี่ยค่ะ ดัดแปลงใช้นี่เป็นชั้นขนมนะคะ ชั้นขนมที่ซูเปอร์นะคะ แอนก็มาทำเป็นชั้น วางรองเท้าวางของได้นะคะ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำ ประมาณนี้นะคะ กันยังไม่ได้ เก็บกวาดอะไรกันเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัว แอนมองว่าบ้านนี้โอเคเลยนะคะ บ้านนี้โอเคเลย สะดวกสบายนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ หม้อหุงข้าว เอามาจากบ้านนะคะแอนแนะนำให้ซื้อยี่ห้อชาร์ปนะคะเพราะก่อนแอนซื้อมา มันข้าวมันจะติดก้นหม้อค่ะต้องใช้เวลาต้องล้างทำความสะอาดต้องใช้แช่ข้ามคืนเลยค่ะถึงจะล้างออกนะคะนี่แอนก็ซื้อเองนะคะไมโครเวฟเตาปิ้งขนมปังแล้วก็ ใช้บัตรค่ะแอนใช้บัตร ค่ากับข้าวที่ได้จากโรงงานค่ะเอาไปรูดแทนเงินสดซื้อของเข้าบ้านนะคะ อะไรที่เราดัดแปลงได้แล้วก็ทำนะคะ อย่างโต๊ะอย่างอะไรพวกนี้ เราก็เอาเศษไม้ที่ โรงงานเขาไม่ได้ใช้อะค่ะเอามาประกอบทำเป็นโต๊ะเป็นชั้นวางของเราได้นะคะ นี่ห้องกินข้าวค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวกับ ห้องนอนนะคะ ให้ดูบรรยากาศสดๆเลย นายจ้างเขาจะมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะซึ่งเป็น ระบบแก๊สของบ้านแอนเป็นระบบแก๊สนะคะเราเติมแก๊สใช้เองนะคะแล้วก็มี ตู้แช่แข็งนะคะ ก็จะมีให้ทุกบ้าน ตู้แช่แข็ง บางบ้านก็จะมีตู้เย็นแบบ2ประตูบ้านเรานะคะ มีเตาแก๊สนะคะ มี ถ้วยชามที่มีให้เราใช้บางส่วนนะคะ หม้ออย่างหม้อเถ้าแก่ก็ซื้อให้นะคะ เถ้าแก่ของเราก็ค่อนข้างใจดีนะคะ เท่าที่รู้สึกเท่าที่สัมผัสมานะคะ1 ปีที่อยู่กันมา อันนี้เป็นวัตถุดิบในการทำ อาหารนะคะก็จะมี เครื่องปรุงที่ซื้อจากบ้านนี้ได้บ้างแล้วก็ ซื้อจากรถไทยบ้างนะคะ อย่างครัวไทยเราก็ต้องซื้อจากรถไทยนะคะจะมีมาบริการเราทุกเดือนนะคะ อันไหนที่ซื้อบ้านนี้ได้เราก็ซื้อนะคะ มันจะถูกกว่ากันเยอะเลยแล้วก็สามารถใช้บัตรรูดได้ในห้างนะคะ พาไปดูห้อง พาชมข้างนอกนะคะ ระเบียง หลังบ้านก็จะประมาณนี้นะคะเราอยู่ชั้นล่างนะคะ มีพื้นที่ปลูกผัก กินให้เราปลูกนะคะ ตะแกรงอันนี้แนะนำนะคะถ้า ใครเอามาได้ให้เอามาด้วยนะคะเพราะว่าสะดวกมากๆเลยเวลาเราตากหมูตากเนื้อตากปลานะคะ สะดวกเลยเพราะว่าหน้าร้อนโปรตุเกสก็แมลงวันเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ ห้องซักผ้าเครื่องซักผ้า เถ้าแก่นะคะ บ้านพักเขาไม่มีอะไรให้นะคะเถ้าแก่เราจะซื้อเข้าให้หมดเลยนะคะนายจ้างจะซื้อจัดซื้อเข้าให้คนงานได้ใช้นะคะ ถังแก๊ส แก๊สก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนง่ายค่ะ แก๊สจะมีสองหัวหัวหนึ่งใช้น้ำอุ่น เข้า เครื่องทำน้ำร้อนนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นเข้าห้องน้ำนะคะอีกเตาหนึ่งจะเป็นแก๊สครัวนะคะใช้ถุงต้มทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ซักผ้านะคะเวลา ซักผ้าแอนที่แอนมานะคะ ข้อควรระวังนะคะอุณหภูมิเขาจะมีให้เราเลือกได้ถึง60นะคะปั่นชั่วโมงหนึ่ง ของแอนเสื้อผ้าสีซีดแล้วก็ขาดไปหลายตัวแล้วนะคะกางเกงแฟนขาดไปหลายตัวแล้วมันอยู่ที่60องศานะคะให้เราปรับลงมาไม่ใช้ไฟความร้อนเลยก็ได้ค่ะปรับให้มัน ไม่มี ไม่ต้องใช้ความร้อนไปเลยก็ได้นะคะที่แอนมาใหม่ๆ แอนใช้ไป60องศานะคะไม่รู้ว่าต้องปรับยังไงนะคะสัก59นาทีนะคะอุณหภูมิก็จะขึ้นให้60องศานะคะ ให้เรา ปิดไฟนะคะปิดไฟอุณหภูมิไม่ต้องใช้น้ำร้อนก็ได้นะคะหรือจะใช้สัก 20-30 องศาก็ได้นะคะเสื้อผ้าจะได้ไม่พังนะคะ เป็นการถนอมเสื้อผ้าด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแอนพาเข้าชมห้องนอน
ของแอนเองนะคะ ขอสักนิดนึงนะข้างในจะได้เตรียมตัวโมถ่ายวิดีโอ นี่นะคะ ห้องนอนก็จะประมาณนี้นะคะ ราวตากผ้า แฟนก็พี่นัทก็ดัดแปลงให้นะคะ บ้านพวกเราอยู่ใกล้ถังขยะรีไซเคิลนะคะแล้วก็เอาอะไรที่ดัดแปลงมาใช้ได้แล้วก็เอามาใช้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะประมาณนี้ อย่างโต๊ะก็ต้องทำเองนะคะ อะไรที่เราใช้ได้เราก็ต้องเอามาใช้นะคะ ต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดนะคะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องได้ซื้อนะคะ ของแอนเสื้อผ้าที่เอามาจากบ้านก็ไม่ได้เยอะนะคะ มีพี่ใจดีที่นี่นะคะ พี่คนเก่าเขาได้มาจากฝรั่งอีกทีค่ะ เขาก็แบ่งให้ใช้ด้วยนะคะ ชุดทำงานชุดใส่เล่นนะคะ
ค่ะ คลิปรีวิวบ้านก็ประมาณนี้นะคะแอนก็อยากจะมาพูดมารีวิวให้ดูว่า1 ปีที่พวกเราอยู่กันมาอยู่กันยังไงนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางให้คนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ดูเป็นแนวทางตัดสินใจที่จะ มาทำงานที่โปรตุเกสนะคะ โปรตุเกสเป็นประเทศ แรกๆนะคะ ที่เราจะสามารถ ได้บัตร Resident Card เพื่อที่จะ เดินทางเข้าออกประเทศ ในยุโรปได้นะคะ เราก็ต้องใช้ความอดทน มากถึงมากที่สุดนะคะ ทั้งแรงกดดันทั้ง งานหนักทั้งเงินเดือนน้อยนะคะ ก็อยากให้ทุกคน อดทนนะคะ ถ้าเราตั้งใจจะมาแล้วเราก็ต้องใช้ความอดทนต้องตั้งใจทำงานนะคะ นายจ้างที่นี่เขาก็ชอบแรงงานไทยนะคะ เพราะว่า คนไทยทำงานได้ดีตั้งใจทำงานนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นที่เข้ามาทำงานที่นี่นะคะ ยังไงก็แอนก็อยาก จะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อยากมาทำงาน ที่นี่นะคะ ยังไงก็ สู้ๆนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกันทั้ง เป็นหนี้สินมาเป็นหนี้มาก็เยอะนะคะ ค่าหัว แล้วก็ ทุกคนก็มีความฝันเหมือนกันค่ะ จุดมุ่งหมายของคนทุกคนก็เหมือนกันนะคะ คือทำงานหาเงินส่งบ้านนะคะ ส่งครอบครัว แล้วก็ได้บัตร Resident Card นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถบินเข้ามาทำงานใน ยุโรปประเทศอื่นๆได้เรื่อยๆนะคะ จนเราแก่เลยนะคะ 60 ปีเลยเซ็นสัญญามาจากเมืองไทยเลยนะคะ ข้อตกลงทุกอย่าง จะต้องเป็นไปตามสัญญาจ้างที่เราได้เซ็นมาจากเมืองไทยนะคะ ค่าตอบแทน รายรับรายจ่ายหักค่านู่นนี่นั่นนะคะ จะเป็นตามสัญญาจ้างที่เราเซ็นมาจากเมืองไทยเลยนะคะ ฟาร์มของแอนจะโชคดีหน่อยนะคะ ที่ค่าน้ำค่าบ้านค่าไฟ พวกเราไม่ต้องได้จ่ายนะคะ จะเป็นบางช่วงที่ หน้าหนาวนะคะ ที่พวกเราต้องออกค่าน้ำค่าไฟช่วยบริษัทนะคะ อย่างที่พวกแอนมา สิ้นปีปลายปีที่แล้วนะคะ หักคนละ 30 ยูโรต่อคนนะคะ เป็นการช่วยบริษัทเฉพาะช่วงหน้าหนาวแค่นั้นนะคะ 3-4 เดือนนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีหักเลย แต่บางฟาร์มนะคะ ตามที่ได้ยินได้ฟังมานะคะ บางฟาร์มเขาจะมีหักค่าบ้านนะคะ หักค่าบ้านด้วย ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะคะ ตกรายหัวละ 80 ยูโรประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะมากจะน้อยกว่านั้นนะคะ ก็มันขึ้นอยู่กับนายจ้างนะคะ ว่าเขาจะทำสัญญากับแรงงานยังไงนะคะ ยังไงก็ดูสัญญาจ้างกันดีๆนะคะ คลิปนี้แอนก็อยากจะมาแนะนำจะอยากแชร์ประสบการณ์ให้ได้ดูได้ฟังนะคะว่าเป็นแนวทางการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่จะมาทำงานที่โปรตุเกสนะคะ บางทีเรามาแล้วอาจจะไม่เหมือนอย่างที่เราคิด คาดฝันไว้นะคะ มันไม่เหมือนประเทศอื่นๆ ที่พวกเราเคยเห็นแถวเอเชียแถว เกาหลีแถวไต้หวันนะคะจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ อยากจะให้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมา ให้มากที่สุดนะคะ อย่าง พวกเรามาอย่างแอนมาอย่างเงี้ยอะไรที่พอจะประหยัดได้ไม่ต้องซื้อแล้วก็จะประหยัดนะคะ พยายามใช้เงินสดให้น้อยที่สุดนะคะ ให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ อย่างค่าอาหารเราได้มาในบัตรใช่ไหมคะเราก็พยายามซื้อกับข้าว ซื้อของใช้ซื้อทุกอย่างภายในบัตรนะคะ เราก็จะไม่ต้องใช้เงินสดเพิ่มนะคะ ต้องประหยัดให้ได้นะคะ เพราะว่าเงินเดือนบ้านนี้มันก็ไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วนะคะ ก็อย่างเรื่องบ้านนะคะ อย่างเรื่องบ้านพูดกันเรื่องบ้านนะคะ อย่างบาง ที่อื่นบางฟาร์มนะคะเขาอาจจะอยู่กันแบบ 20-30 คนต่อบ้านหลังนึงก็มีนะคะ เท่าที่ฟังคนเก่าเขาพูดมานะคะ ยังไงก็ อยากจะให้เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ สอบถามทางบริษัทจะส่งไป สอบถามไปเยอะๆเลยนะคะ สอบถามข้อมูลไปเยอะๆเลย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของพวกเราที่จะมาทำงานที่นี่นะคะ อย่างอื่นก็โอเคนะคะ เรื่องการใช้ชีวิตค่าครองชีพอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้อง กังวลนะคะ มันไม่ต่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะคะ จะมีแพงกว่ากันนิดหน่อยเป็นบางอย่าง <laughs> บางกล้อง นะคะ แอนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้แอนกับพี่นัทด้วยนะคะ ช่อง Nut and Channel ให้ไปถึง 1,000 sub เร็วๆนะคะ แล้วก็พวกเราจะทำคลิปวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะคะ อยากจะทำคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่แค่โปรตุเกสนะคะ เราอาจจะไปประเทศอื่นด้วยนะคะ อย่าบังกล้อง บังกล้อง <laughs> ดื้อได้แมวตัวนี้ นะคะ คลิปนี้แอนขอ จบ คลิปแค่นี้นะคะ อากาศก็เย็นๆแล้วนะคะ ใครที่อยู่โปรตุเกสก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ้านเราก็กำลังจะเย็นกำลังเย็นๆหนาวๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ